รองพื้นอยู่บนหน้าหนูนานาน สิบสอง ชั่วโมงพอดีเป๊ะ มันเป็นอะไรที่สะดวกมาก ด้วยเนื้อหนูนะว่ามันบิวได้อยู่แล้ว เนื้อค่อนข้างลื่นนะ หนึบอยู่นะ ว้าว เล่นกับเขาไม่ยากนะคะ ลงตรงไหนแล้วก็ปาดไปตรงนั้น น่าสนใจ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ กับการแต่งหน้าลุคนี้ค่ะ แต่หนูนาไม่ได้มาแต่งลุคนี้ให้ดูนะคะ วันนี้หนูนาจะมา Review รองพื้นตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวรองพื้น stick ของน้องฉัตรตัวนี้นะคะ เรียกว่าเป็นรองพื้นตัวแรกที่เป็น stick แบบนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่ด้วยกัน เจ็ด เฉดนะคะ ตัวหนูนาเนี่ยเลือกเป็นเฉด หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็เรียกว่าเป็นเฉดที่ สาม จาก ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะคะ แล้วก็มี สอง สองจุดห้า มี สาม มี สี่ วันนี้หน้าหนูนาค่อนข้างสว่างขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าหนูนาเซตด้วยแป้งที่ออกความชมพูนิดนึง เนื่องจากวันนี้หนูนา swatch ดูที่แขนแล้วมันมีความ oxidize เล็กๆนะคะ ก็คือสีมันเข้มขึ้นนิดนึงหนูนาก็เลยกลัวเนาะ แต่ว่าตัวแป้งที่นาเซตวันนี้เนี่ยเป็นแป้งที่อัดแข็งไม่ผสมรองพื้นใดๆนะคะ เพื่อที่หนูนาจะได้เห็นประสิทธิภาพของตัวเขาว่ามันเยิ้มมันหยามันติดผิวไหมเคลื่อนตัวขนาดไหนนะคะ น่าจะอยู่บนหน้าประมาณ เก้า ชั่วโมงแล้วกันวันนี้ เพราะว่าตอนนี้เที่ยงนะคะ ก็จะบอกว่าหนูนาแอบใช้ตัว conceal ของน้องฉัตรด้วยนะคะ ซื้อมาแล้วก็เอามาลองเล่นแค่บางจุดนะคะ ลงแค่แบบปิดสิวนิดหน่อยนะคะ ไหนๆก็เปิดตัวนี้มาใช้แล้วก็เลยลองเอาของน้องฉัตรมาด้วยนะคะ เนื้อค่อนข้างดีเลยทีเดียวลองไปดูกันนะคะว่า stick ตัวนี้จะออกมาให้ได้ finish look แบบนี้นะคะ เนื้อเป็นยังไงสัมผัสเป็นยังไงนะคะ เราไปติดตามชมกันค่ะ มาค่ะ มา Review ตัวนี้กันนะคะ Foundation Silky ซี แอนด์ E Foundation Stick นะคะ กล่องเป็นแบบนี้เลย ดูดี มีสไตล์แบบน้องฉัตรนะคะ ตัวตลับเบาพกพาง่ายไม่ใหญ่เกินนะคะ มันมีทั้งหมด เจ็ด เบอร์ด้วยกันนะคะ มันมีตั้งแต่เบอร์ ศูนย์จุดห้า เบอร์ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สี่ เบอร์ที่นันเลือกคือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็ประมาณเฉดที่ สาม ปริมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปได้โปรโมชั่นในแอปไหนเนาะ มันมีขายทุกแอปแหละ คุ้มอยู่นะ เราจะมาลองที่เนื้อสัมผัสกันก่อน โอ้ หนูนาว่าน่าจะเป็นสีผิวหนูนาเลยนะ เนื้อค่อนข้างลื่นนะ แต่ว่าไม่ได้ลื่นขนาดนั้นว่ะ มันจะมีความหนึบหนึบมีความปกปิด เพราะเป็นแท่งอะเนาะ แต่ว่า oxidize น่าดูเลยแหละ เนี่ยขอบๆเห็นไหมเปลี่ยนสีแล้ว แค่ออกมาแป๊บเดียวเอง อู้เพราะฉะนั้นต้องเผื่อเฉดนิดนึงนะคะ อย่างของหนูนาอย่างเงี้ย หนึ่งจุดห้า แลดูเหมือนขาวกว่าหน้าหนูนานิดนึงนะคะ แต่พอทาไปหนูนาว่าระหว่างวันมันก็น่าจะ oxidize ตัวรองพื้นเขาอะเป็นทรงแบนเนอะใช้งานง่าย สะดวกในการพกพา ซึ่งสะดวกจริง มันเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบการลงรองพื้นแล้วก็เซ็ตด้วยแป้งก็สามารถพกพาไปเติมระหว่างวันได้สำหรับคนหน้าไม่มันนะ คนหน้ามันเนี่ยแนะนำให้ touch up แป้งหลังจากลงรองพื้นแล้วด้วยแทบจะทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะคะ แต่งหน้าดุจมืออาชีพนะคะ แน่นอนพกพาไปไหนก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนื้อครีมบางเบา ไม่ได้บางขนาดนั้นนะ เพราะว่าการที่จะฟอร์มมาเป็นแท่งได้เนี่ย มันจะต้องมีการเกาะตัวระดับหนึ่ง ทีนี้พอเกาะตัวแล้วอะมันจะมาด้วยความที่จะต้อง solid นิดนึง มันต้องมาคู่กันอยู่แล้วอะเนื้อครีมบางเบาซึมเข้าสู่ผิวอย่างเรียบเนียน ให้การปกปิดระดับปานกลางถึงมาก ด้วยเนื้อหนูนะว่ามันบิวได้อยู่แล้ว มีวิตามินซีและ E ทำให้ผิวกระจ่างใส
พร้อมปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ ตอบโจทย์ทุกสภาพผิว การันตีด้วยช่างมืออาชีพ
อ่ะ ทีนี้เราลองมาปาดบนหน้ากันนะคะ เดี๋ยวจะลองปาดข้างหนึ่งก่อน เห็นไหม หนึบอยู่นะ ปกปิดอยู่นะ เนี่ยเมื่อกี้รอยสิวตรงนี้หายหมดเลยโหตึ๊บอยู่นะ ว้าว น่าสนใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเนื้อมันค่อนข้างแบบแน่นแล้ว matte อะชอบเลยนะ นี่แบบ first impression คือแบบประทับใจเลยนะ หนูน่ารู้สึกเกลี่ยง่าย แต่ว่ามันเป็นความเกลี่ยง่ายที่ไม่ได้ลื่นปื๊ดเหมือนตัวรองพื้นหรือ cushion นะคะ เออ เกลี่ยง่ายแบบไปกับผิวได้ดีมาก แล้วก็หนูนะว่ายังปกปิดตอนนี้ปานกลางอยู่นะคะ อาจจะต้องลองบิวดูนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะหนูนะว่าบิวได้เลยแหละ เพราะว่าตัวเนื้อเนี่ยค่อนข้าง sticky อยู่นิดหนึ่งหนึบๆนิดหนึ่งนะคะ ไม่ได้ถึงกับเบาบางตามที่เขาเคลมไว้ขนาดนั้นนะอ่าโดยรวมนะคะ เท่าที่หนูนาลงรอบแรกนะคะ เอาแบบให้มัน cover หมดทั้งพื้นที่นะ หนูนารู้สึกว่าเล่นกับเขาไม่ยากนะคะ บางคนอาจจะคิดว่า stick เนี่ยมันเล่นยากนะ แต่ความจริงคือมันเป็นอะไรที่สะดวกมาก แล้วก็พอลงผิวไปแล้วอะจริงๆเรา control เขาง่ายมากเลยนะมุดเราจะลงตรงไหนแล้วก็ปาดไปตรงนั้น จริงๆแล้วถ้าเรามีแปรงหรือมี puff cushion หรือมีฟองน้ำอะไรเงี้ยมือเราไม่ต้องเปื้อนตัวรองพื้นเลยเนาะอ่าหนูนารู้สึกว่าได้ผิวสวย ผิวมันจะมีความเห็นไหมไม่ได้ดู matte นะอ่าบอกก่อนไม่ได้ดู matte แต่เนื้อเนี่ยมีความ sticky นิดหนึ่งหนึบๆนะคะ ก็ไม่ได้มาอยู่แล้ว เพราะ anyway คือเป็น stick อย่างนี้เนี่ยควรที่จะเซตด้วยแป้งนะคะ เราไม่สามารถที่จะไม่เซตได้นะ เพราะว่าเนื้อเขาอะมันไม่ได้เหมือนตัวรองพื้นที่ลงหน้าแล้วก็มีการบางเบาจับแล้วแบบไม่หนึบอะแต่ว่าเราแลกมาด้วยความสะดวกสบาย แล้วก็ค่อนข้างได้ผลลัพธ์ที่ปกปิดณตอนนี้นะปกปิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใครที่ผิวดีนะคะ หนูนาเชื่อว่ารอบเดียวแล้วก็ touch up บริเวณรอยสิวต่างๆ ก็เอาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้รอยสิวที่เมื่อกี้มีนะคะ หายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลงอีกข้างหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน ลงทั่วหน้าแล้วนะคะอ่ะทีนี้นารู้แล้วเวลาจะเล่นกับเขาอะนะบอกเลยว่าปาดหนึ่งอะมันจะได้ feel ที่แบบลงรองพื้นนิดนึงเลยอะเออเพราะว่าหนูนารู้สึกว่าได้ feel ที่มันเป็นผิวนะหมายถึง feel จากการมองอะนะมันดูแบบค่อนข้างผิวนะคะ แต่ว่าเมื่อเราสัมผัสเราเอามา blend ใดๆนะ มันจะมีความอย่างที่บอกเนอะมันจะมีความหนึบๆนิดนึง ก็พูดไปหลายทีแล้วว่าการที่จะมาฟอร์มให้ได้เป็นลักษณะ stick เงี้ยนะมันจะต้องใช้การเกาะตัวระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าอยากจะปกปิดนะอนุนาแนะนำว่าลงรอบหนึ่งแบบปาดแบบไม่ต้องซ้ำนะ ปาดรอบหนึ่งให้ทั่วบริเวณนะคะแล้ว blend เอานะคะ ถ้าต้องการการปกปิดที่มากขึ้นหนูนาคิดว่าเดี๋ยวนาจะลองใช้ puff cushion ดูนะคะ เพราะว่าตัวแปรงเนี่ยมันเกลี่ยไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มือเนี่ยไม่ต้องหวังเลยนะบอกเลยว่ามือเนี่ยเนอะเนอะนึบนึบอาจจะแบบใครถนัดก็ใช้แล้วกันแต่หนูนาไม่แนะนำให้ใช้มือหนูนาว่าเป็น applicator ต่างๆนะว่าน่าจะดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวนาจะลองใช้ puff cushion ดูว่ารอบสองเนี่ยถ้าหนูนาแบบย้ำรอยสิวต่างๆเนี่ยมันจะให้ feeling ยังไง อันนี้นะรอยรอยกระ รอยสิว ลงเพิ่มนะ บางจุด ถ้าจะให้ปกปิดมันต้องหลายๆปาดนิดนึงอะเพราะว่าหนึ่งปาดนี่มันเบามาก มันเหมือนเราใช้เป็นแบบ spatula ที่มันปาดอย่างเงี้ย ปาดนึงมันก็เหมือนเหมือนกับปาดนึงแบบเนี้ยนะ มันแบบให้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างน้อยนะคะ อ่ะ ทีนี้หนูนา double layer ไประดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนาจะมา blend ด้วย puff cushion นะคะ นี่เอาแบบ tier ๆมาไปในทางเดียวกันเหมือนกัน <laughs> แต่ดู อืม ถ้าต้องการการปกปิดอะหนูนะว่าใช้ cushion มัน stay in place มากกว่า หรือถ้าเกิดจะใช้แปรงใช่ไหม เดี๋ยวลองดูอ่ะจริงๆแปรงก็ได้อยู่นะ แต่การใช้ตัวแปรงเนี่ยหนูนะว่าไม่ตึบแต่ตัวนี้มันเป็นการปั๊ม มันจะได้การปกปิดที่ดีกว่า กลายเป็นว่าหนูนารู้สึกว่านะ มันได้งานผิวว่ะ มันเป็นงานผิวที่สวยนะ แต่ว่าการปกปิดอะดันไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นอะหนูนาคิดว่ามันจะมีความแบบ cakey หนาๆ ก็มัน mood ประมาณนั้นอะเพราะว่ามันเป็น stick เนอะแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอะงานผิวที่สวยเลยนะ ดูดูผิวดิ ไม่ได้dewy นะ ไม่ได้ฉ่ำนะ แต่มันเป็น finish ที่ semi matte สรุปแล้วเดี๋ยวนาจะสรุปให้ฟัง สรุปไม่รู้กี่สรุปแล้ว ไม่ได้งานปกปิดที่ตึบนะ ตัว cushion บางตัวยังตึบกว่านี้นะ แต่สิ่งที่แลกมาก็คืองานผิวที่สวย ผิวไม่ได้ผิวฉ่ำด้วยนะ แต่เป็นผิว glass แปลกมากเลยอะดีมากเลย หนูนาซื้อตัวคอนซีลเลอร์ของน้องฉัตรมาด้วยนะ หนูนาขอมาทดสอบพร้อมกันไปเลยได้ไหมอ๋อมี เอส พี เอฟ สามสิบ ด้วยเนี่ย ตัวนี้ยังมีความรู้สึกเบากว่าตัวที่เป็น stick อีกนะ แต่ว่าเม็ดสีตึบกว่า เพราะว่ามันเป็น conceal เนาะ คอนซีลเลอร์ก็ต้องมีหน้าที่ปกปิดเนาะ แต่เนื้อเบามากเลยอะเดี๋ยวขอมาปกปิดรอยสิวนิดนึงนะ นิดเดียวจริงๆเห็นไหมโอเค ได้ความปกปิดที่สบาย อืม เรียกว่ากลบรอยสิวได้โอเค กลบใต้ตาได้โอเค แต่ว่ายังกลบรอยกระไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ยังมีบ้าง มีหลุดๆอยู่บ้าง แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาลองดู หนูนะพยายามไม่เอาตัวคอนซีลเลอร์ไปยุ่งในจุดที่จะเช็คความควบคุมความมันระหว่างวันนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางวันเราจะมาทดสอบกันว่า มันจะอยู่ติดผิวจะเยิ้มจะหยาไหมใดๆไหมนะ โอเค เดี๋ยวนะจะไปเซ็ตแป้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เขียนคิ้วอยู่นะคะ เจ้าตัวเล็กตื่นค่ะ ตื่นมาเลยใช่ไหมคะหน้างงๆอยู่เลยใช่ไหมคะ ว่ามามีทำอะไรคะมามีเขียนคิ้วค่ะ ยังง่วงอยู่ใช่ไหมคะหนูยังง่วงอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> อ๋อสวัสดีทุกคนสิคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อบีน่าค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ นี่คือเซตแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะขาวๆหน่อย เพราะว่าหนูน่าเซตด้วยเป็นเหมือนแบบแป้งฝุ่นอัดแข็งของ ทรี ซี อี นะคะ อันนี้มันจะแบบไม่ผสมรองพื้นเลย แล้วจะมีความติดชมพูนิดนึงนะคะ มันก็จะทำให้แบบหน้าสว่างมากขึ้น แต่ถ้าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูนาก็จะแบบ contour bronzer นิดหน่อย พอ contour bronzer มันก็จะแบบช่วยได้มากขึ้น แต่ anyway เดี๋ยวหนูนาอยากจะใช้แป้งที่มันไม่ผสมรองพื้นหรือว่าเออมีสีเลย หมายถึงมีสีของตัวรองพื้นเลยนะคะ ก็อ่ะใช้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวระหว่างวันเดี๋ยวนะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าได้ผิวยังไง เดี๋ยวก็จะไปอยู่กับตัวเล็กแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย และนี่นะคะก็คือ finish look นะคะ เมื่อกี้ไปส่งลูกลงไปเล่นข้างล่างแล้วนะคะ มีข้อตินิดนึงนะคะ เนื่องจากเนื้อของน้องฉัตรนะคะ ค่อนข้างแห้งไว คือมันเป็นเนื้อที่แบบเซ็ตตัวค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็อย่างเมื่อกี้เล่นกับลูกประมาณแบบไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ อย่างใต้ตาหนูนามีร่องใช่ไหมปลายตานามีแบบเออตีนกาอะไรเงี้ย มันก็จะตกร่องเข้าไปเลย แล้วก็ blend ยากมาก วิธีแก้ของหนูนาก็คืออาจจะแบบฉีดสเปรย์น้ำแร่ แล้วก็เอาแปรงหรือว่านิ้ว blend blend ใต้ตาที่มันเป็นรอยอะไรเงี้ย ซึ่งใครมีแบบริ้วเล็กๆ ตามแบบขอบปาก ร่องแก้ม ใต้ตา หางตาใด ๆนะคะ ลองทำแบบที่หนูนาบอกดูนะ มันจะเล่นกับเขาได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าเวลาลงอะลงเป็นส่วนๆ แล้วก็ blend เอานะคะ อย่าไปแบบลงทั่วหน้าแล้วค่อยเกลี่ยนะ เพราะว่าตัว stick อะค่อนข้างเซ็ตตัวเร็วอะเอางี้ดีกว่า แต่ว่าโดยรวมแล้วอะมันง่ายแล้วก็สะดวกเนาะหนูนาก็เลยรู้สึกแบบเอ้ย happy อะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนาจะลองไปใช้ชีวิตกับน้องเขาดูนะคะ ว่าเป็นยังไงประเด็นคือกลัวมัน oxidize ระหว่างวัน เพราะว่าที่ปัดปาดมันแลดูสีมันเข้มขึ้นหนูนาก็เลยลงอย่างที่บอกว่าลงแป้ง ทรี ซี อี ที่มันแบบมีความชมพูขึ้นมานิดนึงเห็นปะโดยรวมมันก็จะมีความชมพูเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้หนูนาจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะว่าลุคนี้ที่แต่งทั้งหมดด้วย stick ของน้องฉัตรเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
ปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเป โอละเฮนอนเปหลับไป
อาจารย์กับเป็นสองคน
ป้อนมามีหน่อยสิ บ่ายสี่โมงนะคะ ตอนนี้ก็คือตรงจมูกคือมันมากนะคะ <laughs> เวลาสี่ชั่วโมง ใช่ ตอนนี้บีน่าก็ต้องนอนแล้ว แต่ว่าบีน่าออกมาฮอปปิ้ง ตรงจมูกคือมันมาก แต่ว่าตรงอื่นก็คือไม่หลุดเลยนะคะ ผิวสวย นี่ใช้รองพื้นน้องฉัตรนะที่เป็น stick อะ มันเฉพาะจมูกเนอะกบดีอะไรดีนะ ก็มีรอยสิวนิดหน่อย ทุกคนเอาจริงๆ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ รองพื้นอยู่บนหน้าหนูนานาน สิบสอง ชั่วโมงพอดีเป๊ะ หนูนาเซอร์ไพรส์มากที่รองพื้นยังอยู่บนผิวอยู่ แล้วก็แค่มันขึ้น สิบสอง ชั่วโมงฮัลโหลแล้วไม่ได้ซับเลย เลยอีเวนหนึ่งครั้งก็ไม่ได้ซับเลยนะคะ มีแบบคันตรงนู้นตรงนี้แล้วก็มีแบบจิกจิกผิวเกานิดๆหน่อยๆนะคะ แต่แบบมันไม่ได้แบบเฮ้ยเลื่อนตัวออกอะไรขนาดนั้นเลยนะคะ รู้สึกปากซีดมากขอทาลิปแป๊บนึง ประเด็นคือว่ามันเป็นความมันที่บอกเลยว่าตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะ หนูนาอัปเดตตอนสี่โมงเนาะเริ่มมันแบบเห็นได้ชัดมากๆคือ shiny แต่มันเป็นความแบบมันที่ผิวสวยคือผิววาวแบบเนี้ย อันนี้คือมันมันจัดตอนสี่โมงทุกคนเห็นว่าผิวหนูนาเป็นยังไงอะมันก็เป็นอย่างนั้นที่มันมากขึ้นก็คือประมาณนี้เหมือนกัน ก็เป็นความมันที่เพิ่มขึ้นจากเดิม ซึ่งหนูนาไม่อยากที่จะลำเอียงเนาะนาทำคลิปทดลองรองพื้นยาวนานถึงแบบแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงก็เคยทำมาแล้วนะคะ แต่ว่าทุกการลองเนี่ยหนูนาจะไม่ซับมันเลย ครั้งนี้นาก็เลยไม่อยากซับมันเนาะเพื่อที่จะมาให้เพื่อนๆดูว่าหน้ามันมันแค่ไหนแต่มันก็คือเหลือสิบสองชั่วโมงเนาะทีนี้อ่ะเดี๋ยวจะมาซับให้ดูนะคะ มันเป็นแบบผิวกระจกอะงงมากเลยอะซึ่งถ้าเกิดเราใช้ชีวิตประจำวันจริงๆ ทุกคนไม่ได้มา Review เหมือนหนูนะเนาะถ้าเกิดมันเกิดอาการ shiny แบบนี้นะคะ เอาแค่ทิชชู่ซับออกก็ได้ เพราะบางทีถ้ากระดาษซับมันเนาะเวลาซับแล้วอะมันก็จะมีความเลื่อนตัวของตัวรองพื้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนี่ยพอใช้ทิชชู่ปุ๊บมันก็เป็นความมันที่ออกไปตามปกตินะ มันยังได้ผิวสวยอยู่เลยนะคะ ดูดิอุ้ยผิวสวยมาก เอองงเลยอะตั้งแต่ที่หนูนาแบบทาเสร็จแล้วหนูนาให้ทุกคนดูแล้วนะ ว่ามันได้งานผิวที่แบบงาน semi matte แต่ว่ามันมีความไม่อยากจะบอก dewy มันไม่ใช่อาการฉ่ำแต่มันเป็น finish ผิวที่มีความแบบอย่างเงี้ยเล่นแสงอะเออ มันบอกไม่ถูกมากนะ รู้สึกว่ามันเป็นงานผิวสวยมากนะ นี่ซับออกแบบเนี่ย เพราะว่า สิบสอง ชั่วโมงเด้อบอกตรงผิวแบบนี้นะ ถ้า touch up นะ ก็จะได้ความสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ แน่นอนมันหลุดอยู่แล้ว เพราะเออวันนี้เล่นกับลูกทั้งวันเลย พาลูกออกไปคาเฟ่เที่ยวเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็หลุดเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ส่วนอื่นก็ยังโอเคอยู่นะคะนะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความผิดพลาดที่น่าลงโทษ มันมีความผิวสวยที่มาแทนที่เออการที่จะต้องไปว่าเขาอะเออตอนนี้หนูนาแบบรักผิวมากเลยนะรู้สึกว่าผิวสวยมาก วันนี้ก็ต้องจบการ Review แต่เพียงเท่านี้นะคะ สิบสอง ชั่วโมงไม่ไหวแล้วค่ะ ไปต่อไม่ไหวแล้วต้องจบอยู่แค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีนะคะ ดิฉันต้องไปอาบน้ำแล้วนะคะ ก็ปั๊มนมไปด้วยแล้วก็ที่ดึกขนาดนี้ต้องแอบกระซิบบอกว่าพอดี Emily in Paris นะคะ episode ใหม่มาแล้ว ซึ่งจริงๆไม่รู้ว่ามานานแค่ไหนแล้ว แต่ว่าก็แอบดูไปหลายตอนเหมือนกันนะคะ ก็เลย late ขนาดนี้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปจริงๆแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูนามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันค่ะ วันนี้หนูนาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ